สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องคลิปการเดินทางวันนี้ออกจากหน้างานมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึง แล้วยังบอกแต่ว่าถึงแล้วถึงแล้ว
ออกจากหน้างานมาแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เรามีคิวงานที่จะเล่นอยู่อำเภอกุดจับค่ะ จังหวัดอุดรค่ะ กลับมาอุดรอีกค่ะเมื่อคืนอยู่หนองคายวันนี้มาอุดร แต่ก็การเดินทางบ่หลายค่ะพี่น้องประมาณหกสิบกว่ากิโล
เจ็ด เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบโล
เจ็ด เจ็ด หกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลค่ะพลขับว่า ตอนนี้เหลืออีกแปดกิโลจะถึงหน้างานโอ้โหเราจะได้เล่นอยู่ไสอยู่วัดหรืออยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องคือจะเพิ่นส่งพิกัดว่าเป็นโรงเรียน เอาไปจั่งใดคือจุ่มกันอยู่นี่รถสามคัน
จุ่มกันอยู่สีเดียวนะสามคัน
เออ
สีเดียวคันหนึ่งอีกสองคันบ่เลี้ยวเลยไปเลี้ยวน้ำกลนเขา
เออ
อ้วนดำปื้อๆอยู่
ดากกระดำ
ดากระดำก็ดา
คันนี้เป็นหยัง
ถามหาเงินแล้ว
เราแล่นช้าเออ
ถามหาเงินแล้ว
ขับหาเงินแบบใดเมา
เมาบ่
เออตายได้นั่น
บ่ดอกดากดำมาเป็นหยังนั่นเนี่ยเลี้ยงเกียร์หกด้วยน่ะ
เมาเด้ละเมาละเมาเบิ่งเบิ่งตาสิปิดล่ะเจอคนเมาแล้วพี่น้องเออเบิ่งตาสิดับสิหลับล่ะสมพอเด้อ
เมาเมาตอนรับหมอลำไม่ว่าแท้สิว่าสิมาหาสาวโลก
สิไปว่าเดี๋ยวฮอดมือเล่นแสดงบ่เมาท่านะ
เออ
เผาหัวไว้ก่อน
เอาหัวไว้ก่อนเพราะนึกว่าสิเผาหอดรถเจ้าของ
เออ
ควรดำปื้อ
รถ รถก็ควันดำปื้อๆดากดากดำเบิด
ขับรถเกียร์เดียวเนาะสิแม่นขับรถแต่เกียร์หกเกียร์ห้าเกียร์หกอย่างเดียวนะ
แล้ว คือไปจั่งซั้น
เออ
ท่าทาง
เหยียบอย่างเดียวแล้วรถบ่แล่นก็กินแต่น้ำมันแล้วเผาน้ำมันแล้วนะรถรอบ
เออ
ซ่าๆแล้วมาขับเกียร์รอบสูง
เออจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องนานาจิตตังตอนนี้อะบรรยากาศคือ
ๆก็ต่อยเอียงบ่ใหญ่นี่แล้วคือเต็มเต็มถุงเลย
เป็นต่อยหยังแล้วบ่แม่นเราไปหาไข่มดแดงบ่
แม่นบ่เต็มถุงแล้วแม่นให้ไหม
บ่ไข่มดแดงมื้อหน้าเต็มถุงนะได้เต็มถุงปานนั้นก็รวยบักคักแล้วเออ
ว่ามันบักขามเทศแล้วเฮ็ดแดงๆอยู่ในถุง
กลับมาอีกแล้วอำเภอกุดจับค่ะพี่น้องมื้อนั้นก็เล่นอยู่กุดจับเป็นงานฟรีค่ะพี่น้อง วันนี้มาอีก
ออกจากอุดรมาก็สิเจริญก็ยังกว้างตึกราบ้านช่องบักหลายอยู่
เออหม บัดนี้คือเป็นป่า
บัดออกมาเจ็ดแปดกิโลคือสิฮอดงานคือเป็นป่าล่ะบัดนี้พี่น้อง
เป็นเป็นป่าป่าบ่แม่นสิได้ลงไร่นาอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ลงก็สิบ่ได้ลงปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันถึงแล้วบ่อำเภอกุดจับนี่บ่ทันได้ถึงเด้อำเภอกุดจับ
บ่ แสดงว่าบ่ได้เล่นในอำเภอติซั้น
จักแล้ว ก็สิเบิ่งหลักกิโลที่บ่ได้ตาดีๆ
เบิ่งหลักกิโลคือบ่บอกหลักกิโล
หลักกิโลมีแต่สีขาวๆ
มีแต่สีขาวๆบ่บอกหลักกิโล
สุญญากาศ ทาสีไว้บ่ทันมา
บ่ทันได้มาลงกิโลไว้
ทิ่มใส่ดอก บ่ทันมา พ่นกิโลใส่อยู่
อ่ะไปพี่น้อง
ได้ล่ะนี่แก่เขาหรือแก่หยัง
แก่เขาเริ่ม เริ่มเห็นไร่เห็นนาแล้วบัดนี้
แก่เขาปลูกบ่ ว่ามาแรกๆก็บ้านเรือนคนก็หลายตึกรามบ้านช่องก็หลายถนนก็ดี
เป็นตาเจริญเออ
บ่มีหลุมมีบ่อ
<laughs>
พออีกสี่ห้ากิโลหกกิโล
เริ่มเป็นแนวใหม่เริ่มเป็นทาง
คือเป็นแนว
เริ่มเป็นแนวต่าง
ถนนก็บ่ดี
เอ้า ก่อนสิไป
ข้างทางก็มีแต่ป่า
หม้องแสดงเริ่ม เริ่มเห็นไร่เห็นนาแล้วพี่น้องบ่แม่นสิได้ลงไร่ลงนาอยู่บ่มื้อนี้
บ่แม่นไร่นาเดะไร่มัน
บ่
ไร่มันไร่อ้อย
ปลูกข้าวโพดบ่แม่นบ่พ่อใหญ่ บรรยากาศก็เหมือนหน้าหนาวเลยพี่น้องเป็นอึมครึมเป็นขมุกขมัว เหมือนเป็นหมอกเป็นหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ตอนนี้ บ้านคนก็เริ่มห่างไปละ บ่รู้ว่าสิได้เล่นอยู่ไส โรงเรียนหรือวัดพี่น้อง
ข้างทางหลายแต่ต้นบักทันเป็นงาแข็งๆนี่แหม อันตราย
มื้อคืนพี่น้อง ฝั่งลาวเรามา หลายแรงค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ พี่น้องฝั่งลาวมาเพราะว่า อ่าห่างจาก หนองคายบ่บ่บ่กี่กิโลประมาณสิบกว่ากิโลค่ะว่า ห่างจากหนองคายเพราะว่าเราเล่นอยู่อำเภอเมืองเมื่อคืนอำเภอเมือง จังหวัดหนองคายค่ะพี่น้อง วันนี้ ขามาเล่นอุดร อำเภอกุดจับอีกพี่น้อง พรุ่งนี้คิวงานไปที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยค่ะพี่น้อง พอเลยแล้วเราก็สิได้ กลับเข้าโดม กลับเข้าโดมมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วจึงสิได้กลับไปอุบลบ้านยายมัย อำเภอเดชอุดม วัดท่าโพธิ์ศรีพี่น้อง มันอยู่ถนนนี้อยู่บ่พ่อใหญ่ว่าต้องเลี้ยวเข้าไปอีก
บ่ฮู้แล้ว
เบิ่งสีน้ำเงินบ่เห็นบ่
บ่ฮู้แล้ว บ่ทันได้ขี่เบิ่งอยู่เนาะพาเบิ่งแต่ถนนหนทางอยู่ ทางน้อยทางแคบทางก็บ่ดี หลักกิโลนี่นี่บ่พ้น
หลักกิโลก็มึงมองมองบ่
เลี้ยวแล้วสิเลี้ยวขวานี่ใกล้ๆนี่กิโลหนึ่ง
เลี้ยวขวาเข้าไปบ่
นะบ่ทันฮอดอำเภอดอกเบิ่งทรงแล้ว
เลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาเข้าไปลึกบ่
โอ้ย เป็นทางที่เลี้ยวง่ายปานใด เลี้ยวขวาเข้าไปก็
มื้อยากมื้อง่ายพี่น้องเอ้ย
อีก ครึ่งกิโลเลี้ยวขวาระยะทางครับ เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตรนี่ล่ะ
อืม เลี้ยวขวาเข้าไปก็สิบ่แม่นแม่นเลยบ่
เลยโค้งไปเลี้ยวขวา บ้านหยังนี่บ้าน
นี่เดี๋ยวบ้านข่าเออ แสดงว่าฮอดแล้วพี่น้องบ้านข่า นี่เดี๋ยววัดนี่ดิ เลี้ยวขวาตรงนี้บ่ พี่บอกพ่อใหญ่
แม่นตั่ว
เออน่าสิแม่นเนี่ยเข้าไปในบ้านข่าเลยบ่
แม่น ก็บัตรค่าก็สิเข้าไปในบัตรค่าตัวแปดร้อยเข้าไปประมาณแปดร้อย
เออเขาก็มีไฟมีหยังไปอยู่
มัน
อ๋อพี่น้อง
มันเขาใส่ดากใส่ท้ายกัน
ตำบลเมืองเพียเอออำเภอกุดจับ
จอด ลืมๆเลย
จังหวัดอุดรพี่น้อง มีธงมีหยังแต่คือบ่มีป้ายหมอลำ
น่าสิเป็นงานที่บ่ได้โฆษณามั้งงานเขางาน บ่ได้ออกผ้าเขาก็บ่โฆษณาเด้โอ้บ่ได้ มีผู้จัด เป็นงานชาวบ้านเขาจัด
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายมัยฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
อาศัยความซาความลือกัน
เดี๋ยวได้ที่จอดหยังเรียบร้อยจะรายงานอีกเทื่อหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว จักแปดนาที